จาก part ที่แล้วครับหลวงปู่ทวดเพิ่งเกิดแล้วมีงูใหญ่มาคายแก้วเอาไว้ให้ทำให้ครอบครัวของท่านได้ถูกปลดจากความเป็นทาสและ EP นี้จะเป็นยังไงกันต่อถ้าพร้อมกันแล้วอย่าเสียเวลาดีกว่าไปฟังกันครับข้ามมาในตอนที่ท่านอาศัยอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาครับตัวท่านนั้นมีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมากและโดดเด่นกว่าพระรูปอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดครับวันหนึ่งมีราชทูตเข้ามาในเมืองและตั้งปริศนาธรรมออกมาว่ามีตัวหนังสือหายไปทั้งหมด7ตัวมีใครแก้ได้บ้างว่า7ตัวที่หายไปคืออะไรในที่ประชุมนั้นไม่มีใครตอบได้เลยมีเพียงท่านสามีรามที่สามารถตอบได้และตัวที่หายไปทั้งหมด7ตัวนั้นคือสังวิทาปุกะยะปะหรือหัวใจ7คัมภีร์นั่นเองในการตอบคำถามครั้งนั้นทำให้ท่านมีความดีความชอบเป็นอย่างมากจึงได้รับสมณศักดิ์ว่าสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปจารย์และนี่คือชื่อเต็มของหลวงปู่ทวดของเรานั่นเองครับหลังจากนั้นอีกไม่นานท่านก็ได้เดินทางกลับไปบำรุงพุทธศาสนาทางภาคใต้และเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรของท่านหลังจากนั้นก็ไม่มีให้เห็นอีกเลยมีก็แต่เพียงเรื่องเล่าจากชาวบ้านที่ยังคงเล่ากันอยู่ทุกวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวันที่ท่านใกล้มรณภาพครับเรื่องเล่าของท่านมีประมาณนี้ครับมีเณรรูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอย่างตั้งมั่นและแน่วแน่อยู่ในวัดในการตั้งมั่นครั้งนั้นคือภาวนาในจิตใจว่าอยากเจอพระศรีอานและจู่ๆก็มีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาหาเณรองค์นั้นและก็เอาดอกไม้มาให้ดอกหนึ่งพร้อมพูดประโยคที่ว่าหากมีใครรู้จักดอกไม้ดอกนี้เขาคนนั้นนั่นแหละคือพระศรีอานและหลังจากนั้นก็เดินจากไปทิ้งไว้เพียงคำถามที่ทำให้เณรเกิดความสงสัยหลังจากนั้นเณรก็ได้ทำการเดินถือดอกไม้นี้ไปในวัดและจู่ๆก็มีเสียงมาจากด้านหลังว่าอ้าวเณรไปเอาดอกไม้ดอกนี้มาจากไหนนี่มันดอกไม้สวรรค์ดอกมณฑาทิพย์นี่ใครให้มาหลังจากเณรได้ฟังเณรก็ได้รู้ทันทีว่าหลวงปู่ท่านนี้ก็คือพระศรีอานที่เขาตามหานั่นแหละเณรยื่นดอกไม้ให้หลวงปู่ทันทีหลวงปู่พร้อมรับไว้และเดินเข้าไปในกุฏิอย่างไม่พูดอะไรสิ้นคืนนั้นหลวงปู่ก็ได้ทำการหายตัวไปอย่างถาวรโดยไม่มีใครเห็นท่านอีกเลยและทุกคนต่างลงความเห็นว่าท่านได้มรณภาพไปแล้วและทำพิธีอย่างใหญ่โตเพื่อให้สมพระเกียรติท่านครับ